ใครจะรับช่วงต่อ 5 พระเอกหน้าใหม่ตัวแทนเวียร์ ลั่นระฆังวิวาห์เริ่มต้นชีวิตรักเมื่อ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสุดที่รักอย่างวิกกี้พิมลยา ก็มีข่าวดีให้แฟนๆได้เฮแบบไม่ต้องรอนาน กับการประกาศว่ากำลังจะมีเบบีตัวน้อยเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวโดยเมื่อเร็วๆนี้เวียร์ได้เปิดใจรีวิวชีวิตหลังแต่งงาน โดยเจ้าตัวได้บอกว่าอยากพักงานสัก1 ปี เพื่อใช้ชีวิตครอบครัวแบบเต็มที่ หลายคนก็จับตามองว่าใครจะขึ้นแท่นพระเอกแทนเจ้าตัวบ้าง หากพูดถึงนักแสดงที่มีความสวย ความหล่อ และฝีมือการแสดงที่ดีเยี่ยม ไม่เป็นรองใครแล้วก็ต้องยกให้นักแสดงช่อง 7 HD เขาล่ะ แม้ว่าในช่วงหลังๆ นักแสดงชื่อดังจะค่อยๆทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระกันไปเกือบหมดแล้ว แต่ทางช่องก็ไม่รู้สึกหวั่นไหว ยังคงเตรียมปลุกปั้นและผลักดันนักแสดงหน้าใหม่ มีผลงานการแสดงอยู่เรื่อยๆ จนทำให้นักแสดงเจนใหม่หลายคนได้รับบทเป็นพระเอกนางเอกจนกลายเป็นดาวรุ่ง 1 เข้มหัสวีร์ หนุ่มหล่อแดนอีสานที่พี่เวียร์เองก็เคยออกปากฟันธงว่าหนุ่มคนนี้จะไปได้ไกลแน่ๆ 2. มิกทองระยะ พระเอกหน้าฝรั่งที่หัวจรดเท้านั้นหล่อและโดนใจสาวๆมากๆ แถมตอนนี้ยังฮอตจนงานรุมไม่ได้พักอีกด้วย 3. ยูโรยศวรรธน์ พระเอกหน้าใหม่ที่โด่งดังจากละครเรื่องสามีชั่วคืน ที่ทำให้เขาได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องภายในข้ามคืน 4. บิ๊กเอ็ม แม้จะโลดแล่นอยู่ช่อง 7 มานานหลายปี แต่เขาก็ยังคงเป็นพระเอกที่เป็นเบอร์รองต่อจากพี่เวียอยู่เสมอ แต่แม้จะไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆจำนวนมากเลย 5. บอสชนกัน พระเอกหน้าใหม่ที่ตอนนี้แม้ช่องจะยังไม่ได้ดันเขาอย่างเต็มที่ แต่ก็สร้างชื่อเสียงจากเสาห้าจนทำเอาแฟนๆพูดถึงการแสดงของเขาทั้งประเทศ เรียกว่า 5 หนุ่มนี้คือพระเอกรุ่นใหม่ดาวรุ่ง ที่พี่เวียเตรียมคายตะขาบส่งต่อบทพระเอกของช่องให้ทั้ง 5 รับช่วงต่อนั่นเอง